ฝนกำลังมาแล้วพี่น้อง ดูคลื่นทะเลสวยๆครับ สวัสดีทักทายกันตอนเย็นครับผม ช่วงนี้พายุเข้าครับ เรือจะมาจอดหลบอยู่ที่อ่าวครับ เรือประมง หลายลำเลย ไม่มีอะไรมากครับไม่มีสาระอีกแล้วคลิปนี้ อยู่ทะเลก็ถ่ายแต่ทะเล พากันมาตกปลาครับ นั่งชิวๆริมทะเล โอ้ฝนมาแล้วครับฟังตกแล้ว อยู่นี่ก็มืดครึ้มมาแล้วเนี่ยนะ ทางฝั่งนี่ขาวเลยครับ
ฝนมาแล้ว มาดีกว่า
มาตกปลากับ หมอมันนะครับ ได้สามสี่ตัว พอได้ต้มครับ หาอยู่หากินไปสละ ใครกูอยู่ซื่อๆอยู่ พอได้ลด ค่าใช้จ่ายครับ ปลาเขาก็หาเองซื้อแต่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดผงชูรสปลานั่นตัวแม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่มีสาระก็เบิ่งให้ได้เด้อครับเด้อนกมาแล้ว โอ้นกหยังตัวบักใหญ่เลย สองตัวบินสวนกันอาตามกันมาแล้ว อากาศสวยงามครับ ว้ายฝนมาแล้วพี่น้อง หย่อยปอกแป๊กปอกแป๊กมา โอ้สงสัยสิ เขารีสอร์ทแล้วครับฝนมาแล้วครับโอ้
ตัวใหญ่นะ
ฝนมาพี่น้อง
ว่าให้บ่
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณที่สนับสนุนครับ ไปกลับขึ้นรีสอร์ทนะครับฝนมาแล้ว สวัสดีครับ